คลิปวันนี้จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือเราเนี่ยไปซื้อกล้องใหม่มา ทีนี้เราอยากลองกล้อง แต่ว่ามันเป็นเวลาตอนกลางคืนแล้ว เราก็เลยคิดว่าโอเคเรามาทำ night routine ให้ทุกคนดูกันดีกว่า ว่าเดี๋ยวจะเลือกคำถามมาตอบ ปกติเนี่ย night routine ของชาก็จะเริ่มด้วยการล้างหน้าแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ นอนดูทีวี มันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มัน complicate ไปกว่านั้นปะ แต่วันนี้นะคะ ก็คือ เรามีสิ่งที่อยากทำคือว่า หน้าม้าเราเนี่ยมัน ยาวแล้วเลยค้างออกมาแล้วนะคะ เราก็เลยแบบอยากที่จะเล็ม มันด้วยตัวเอง <laughs> มาลองดูกันไหม สิ่งที่ต้องใช้นะคะ กรรไกร คือกรรไกรนี้มันมีสนิมด้วยอะ เราไม่ควรใช้กรรไกรที่มีสนิมปะ <laughs> ก็จะใช้ กรรไกรสนิมของเราในการตัด เริ่มมาก็แบบโคตรเฟลแล้วอะ เราจะทำผมเปียกนิดนึง ประมาณนี้ ประมาณตรงปากตรงนี้ แล้วเราก็จะทำการ ม้วน จะตัดแล้วนะ โอ้ยเบี้ยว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  โอ้ยไม่กล้าปล่อย สั้นไปเปล่า เฮ้ยตัดไปเยอะมากอ่ะ โอ้ย ไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวพอเราแบบ <laughs> มันดูแย่มากเลยตอนเนี้ย คือเดี๋ยวพอเราอะ เดี๋ยวเราจะสระผมใช่ปะพอเราเป่าผมแล้วเราเซ็ตผมให้เขาสักหน่อยอะมันก็จะดูดีขึ้น ลืมเรื่องผมกันไปก่อนนะคะ ตอนนี้ขอไปล้างหน้าก่อน ที่ล้างหน้าที่จะใช้วันนี้นะคะ เป็นของ Bifesta ค่ะ ตัวนี้เนี่ยล้างเครื่องสำอางกันน้ำออกได้หมดจด แค่ชุบสำลีแล้วก็แปะแช่ไว้ที่ตา ถูเบาๆก็ออกแล้วค่ะ ต่อมานะคะจะใช้ cleansing oil ของ Tatcha มาล้างเครื่องสำอางที่เหลือบนหน้าออกให้หมด ก็แค่วอร์มบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็ถูไปบนหน้าเครื่องสำอางก็ออกมาแล้วค่ะ มาต่อกันกับการ Double Cleanse นะคะ กับโฟมล้างหน้าของ Holy Frog ตัวนี้เลย ขวดนี้เนี่ยเขาเป็นแบบ Milky Wash เนื้อน้ำนม จะอ่อนโยนกับผิวมากๆ ชาใช้ทั้งเช้าแล้วก็ทั้งเย็นเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ
A few moments later.
อาบน้ำเสร็จแล้วเรามาต่อกันกับสกินแคร์เลยดีกว่าเนาะ เริ่มกันกับตัวแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวนี้ค่ะ La Mer The Treatment Lotion กี่คลิปกี่คลิปก็ใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้ทุกวันเพราะว่าทำให้ผิวนุ่มฟูขึ้นจริงๆ ต่อมาเนี่ยเป็นเซรั่มของ Susan Kaufman นะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นประจำทุกวันเหมือนกัน คือตั้งแต่ใช้มาเนี่ยผิวแข็งแรงขึ้นจากผิวที่แห้งมากๆ ก็อิ่มน้ำมากขึ้นนะคะ ตัวต่อไปตัวนี้กำลังอยู่ในช่วงทดลองอยู่นะคะ นั่นก็คือ Bella Aura Night Renewal ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยลดผื่น ลดรอยแดง การอักเสบได้ดีนะคะ ใครที่ผิวแพ้ง่ายๆเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ตัวสุดท้ายยังไงก็หนีไม่พ้น La Mer ตัวโปรดของเรานะคะ เพราะเนื้อครีมเขาเนี่ยเข้มข้นแต่ว่ามันไม่ได้เหนียวเหนอะหนะจนเกินไป ทาทั้งกลางวันทั้งเย็นเนี่ยก็คือได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อาบน้ำเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นชุดนอนเรียบร้อยนะคะ อันนี้วันนี้เป็นชุดนอนแบบ แมว จะบอกว่าห้องรกมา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 กเลยอะให้ดูปะ คือนี่คือกระเป๋าที่เอาไปเขาใหญ่มาแล้วก็กองเสื้อผ้าที่จะแยกไปซักนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือแบบของที่เอฟมาของที่เอฟมา ไข่ตุ๋น <laughs> แล้วก็แบบจิปาถะบนเก้าอี้ก็กลายเป็นแบบของไปหมดแล้ว ตรงนี้ก็คือ กองของ กล่องกล้องนะคะ ที่เพิ่งซื้อมาก็คือกล้องตัวนี้ที่อัดอยู่นั่นเอง ส่วนบนเตียงก็คือมีทั้งรีโมททั้งโทรศัพท์ คอมแล้วก็ iPad ทำไมคนเราของมันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนี้นะคะพอเราอยู่ในชุดนอนแล้วเราก็รู้สึกสบายขึ้น เวลาอาบน้ำแล้วมันก็รู้สึกสบายตัวขึ้น ก็เดี๋ยวจะไปเปิดอะไรดูสักนิดนึง แล้วก็นอนเล่นนะคะ เดี๋ยวรอผมให้มันแห้งกว่านี้นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะไปเป่าผม แล้วเราจะมาดูกันว่า หน้าม้าของเรานี่มันโอเคไหม เอาจริงตอนเท่าที่ดูอย่างเงี้ยมันไม่แย่นะ ตุน ตุน ถึงเวลาแล้วค่ะทุกคน เราจะมา เซตหน้าม้ากัน เราจะ ม้วนน้องเข้าไป ไม่แย่นะ ไม่แย่นะทุกคน พอเซ็ตเราแบบโอเค โอเคเลย แล้วเวลาเรามัดผมมันก็จะเป็นแบบ มีน้องปอยออกมา ไข่ตุ๋นเนี่ยเป็นหมาหน้าเดทมากๆนะคะ ใช่ไหม หน้านิ่งใช่ไหม เราจะเล่าวีรกรรมของไข่ตุ๋นเมื่อวานให้ฟังนะคะ ก็คือว่า ไม่ใช่เมื่อวานสิ เมื่อเช้าคือเหตุเกิดขึ้นเนี่ย ตอนตีสี่นะคะ ก็คือเราก็นอนอยู่ แล้วไข่ตุ๋นก็อยู่ดีๆเหมือนแบบร้องเรียกอะแบบอิงอิงอิงอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมา เราก็เอ๊ะไข่ตุ๋นร้องทำไมแบบปกติไม่ค่อยร้องตอนกลางคืนเท่าไหร่ เรียกว่าไม่เคยดีกว่า เราก็เอ๊ะไข่ตุ๋นเป็นอะไรอะ เราก็เลยเปิดไฟไปดูนะคะ ปรากฏว่าไข่ตุ๋นเนี่ยก็คือไปนอนอยู่ ตรงหน้าประตูห้อง เราก็งงเพราะปกติไข่ตุ๋นจะไม่นอนตรงนั้นนะคะ เราก็พยายามจะเรียกเขาแบบขึ้นมานอนบนเตียงอะไรอย่างเงี้ย แบบกลับมานอนด้วยกันสิอะไรอย่างเงี้ย นางก็ไม่ขยับเลย จนแบบเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าเขาปวดฉี่หรือเปล่า <laughs> ก็เลยพาออกไปข้างนอกนะคะ พอพาลงไปข้างล่างเนี่ย ปรากฏว่าฝนมันก็ตก แต่ว่านางก็คือวิ่งผ่าฝนออกไปแบบเพื่อที่จะไปฉี่แล้วก็ไปอึนะ คือโดยจริงๆแล้วไข่ตุ๋นนะเป็นหมาที่แบบไม่ชอบเปียกฝนเลย คือถ้าฝนตกอะจะไม่มีทางวิ่งออกไปเด็ดขาด แต่ว่าเมื่อเช้าคือแบบ นางก็วิ่งออกไปท่ามกลางสายฝนแล้วก็แบบไปอึไปฉี่อย่างเงี้ย ปรากฏว่าพอเอาขึ้นมาข้างบนปุ๊บ ไข่ตุ๋นก็นอนต่อทันทีนะคะ แต่ว่าชานอนไม่หลับ ก็คือกว่าจะนอนได้อีกทีอะจากตีสี่ก็คือ6 โมงเช้า แล้วชาต้องตื่นไปทำงานอะ ตอนแรกตั้งใจจะตื่นไปทำงาน7โมงแต่ปรากฏว่าคือตื่นไม่ไหวสรุปก็คือตื่น8โมงนะคะ นี่เป็นเรื่องเล่าของวันนี้ เจ้าหมาจอมป่วนเอ้ย
เอาของมาส่งครับ
ค่ะก็คือตรงนี้ที่นั่งถ่ายอยู่นะคะ เห็นโอกาสจากการที่เราเป็นร้านเสื้อคาเฟ่สตูดิโอต่างๆ ก็เลยมองว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้คาเฟ่อะอยู่ที่ไหนก็ได้นะคะ การเอาตึกเก่าที่ไม่อยู่แล้วเนี่ยมา renovate สร้างมูลค่านะคะ มันก็ทำให้ตรงนั้นเนี่ยเกิดแบบ happening ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ ต่อด้วยทำของ นะคะ อร่อย
โอเคค่ะทุกคนก็คือว่าเราได้ ตั้ง Q&A ไปใน Instagram นะคะ แล้วก็ไหนๆเราก็อัดคลิปอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะเลือกคำถามมาตอบในคลิป ไปด้วยเลย ไหนดูซิ คุณชามีวิธี balance ชีวิตการทำงานกับการทำ YouTube ยังไงคะ ก็คืออันนี้เล่าก่อนว่าคลิปหลังๆเนี่ยชาตัดต่อเอง มาหลายคลิปแล้ว ถามว่ามันแบ่งยังไงก็คืออย่าง vlog ส่วนใหญ่เราก็ vlog ไปตามแบบ วันที่แบบวันนั้นเราทำอะไรเราก็ถ่าย vlog ก็คือทำงานไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยอะไรแบบเนี้ยหรือบางคลิปที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องงานเป็นเรื่องอื่น hobby อื่นๆอะไรเงี้ยเราก็หาวันที่เราว่างที่แบบไม่ได้มีคิวงานแน่น ไม่ได้ติดประชุมไม่ได้อะไรเนี่ยหาเวลาแทรกมาถ่ายนะคะ หรือว่าบางวันแบบโอเคเราประชุมเสร็จแล้วช่วงบ่ายเรามีเวลาว่างเรามาถ่าย YouTube ดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือแบบวันหนึ่งก็คือเหมือนตั้งไว้ว่าเราจะทำ สิ่งนี้อะไรเงี้ยคืออย่างที่ชาบอกว่าชาตัดต่อเองใช่ไหมเราก็เลยจะต้องหาเวลา ให้ตัวเองเนี่ยในการตัดต่อก็จะตัดช่วงเย็นถึงกลางคืนถึงดึกๆอะไรเงี้ยแล้วแต่วันนะคะ คือชาก็พยายามแบบ balance ให้แบบมากที่สุดเท่าที่ทำได้แบบการทำ YouTube คือเรา enjoy กับ ที่เราทำมากๆมันก็เลยเหมือนแบบอยากแบ่งเวลาออกมาทำอยากแบบสนุกที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบ รู้สึกว่ามันหนักหนาในการที่เรา balance สิ่งนี้เข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบพอเรา enjoy แล้วมันก็เยี่ยมมากเลยมันโอเคมาก เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจอัพคลิปให้ดูกันเยอะๆนะคะ ต่อมา พี่ชาหนูอกหักค่ะ move on ยังไงดีคะ ไม่มีกระจิตกระใจทำงานเลย โฟกัสที่งานเลยค่ะ โฟกัสที่งานอย่างเดียว แล้วก็เวลาเราทำงานเราก็จะคิดแต่เรื่องงานแล้วเราก็จะลืมเรื่องอื่นไป คือ เราแบบโฟกัสที่งานเลยแล้วสมองเราก็จะไม่ไปคิดในเรื่องอื่นไม่วอกแวกอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามีแบบ วอกแวกบ้าง มีคิดถึงบ้างอะไรเงี้ย ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติของมัน ให้แบบจิตใจเราใช้เวลาฮีลมันนะคืออย่าไปแบบว่าพยายามฝืนตัวเองว่าแบบฉันโอเค ฉันโอเคอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันจะยิ่งบั่นทอนจิตใจ ก็คือปล่อยไปค่ะ เราอยากรู้สึกอะไรเราก็รู้สึกปล่อยมันออกมา พูดกับเพื่อนระบายมันออกมา หาอะไรทำให้เราแบบยุ่งวุ่นวายจะได้ไม่ต้องคิดเยอะเนาะ แต่ก็ถ้าจะต้องคิดก็คิดบ้างก็ได้ แต่ก็ ให้รู้ไว้ว่าพรุ่งนี้ฉันจะดีขึ้นจากวันนี้ How to be a successful businesswoman like you คะ เอาตรงๆก็คือแบบ คือชารู้สึกว่าตัวเองยังแบบ far from successful ไกลจาก goal ของตัวเองที่ ตั้งเป้าเอาไว้ เยอะอยู่นะคะ คือชาเนี่ยรู้ตัวว่าตัวเองก็คือโชคดีมากๆ มีต้นทุนในชีวิตค่อนข้างสูง แล้วเราโชคดีด้วยอีกอย่างหนึ่งที่ธุรกิจที่ครอบครัวทำมาเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างแบบประสบความสำเร็จมา อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราในฐานะแบบเจน2อะไรเงี้ยก็คือมีหน้าที่แบบสานต่อ แล้วก็พัฒนามันต่อไป ซึ่งเราก็คือโชคดีอีกว่าเราอ่ะพอมาทำแล้วเรา enjoy กับ ตรงนี้มากๆ มันก็เลยยิ่งเป็นแบบ สิ่งที่ผลักดันให้เราตั้งใจทำให้เราแบบ ตั้งเป้าว่าโอเคเราจะพัฒนามันไปให้ถึงไหน แต่ถามว่า เรามองว่าเรา successful หรือยังก็ แล้วแต่คนจะมองนะ เพราะว่าเรื่องของความแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยมันก็ แต่ละคนให้ค่าไม่เท่ากันเนาะ สำหรับชาชาก็มองว่า ชีวิตก็แฮปปี้ดีก็อาจจะถือว่า successful ก็ได้ แต่ในแง่ของ role ของเรา as a working woman นะก็อยากที่จะ successful กว่านี้ ซึ่งเรามองว่าเราก็ยังมีเวลาอีกเยอะในการที่จะทำงานพิสูจน์ตัวเองพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หวังว่า คิริมายาเนี่ยจะพัฒนาไปพร้อมๆกับเราเหมือนกัน สำหรับคืนนี้ชาว่าตอบคำถามเท่านี้แล้วกัน ยังไงสำหรับคลิปนี้เราก็คงจะขอไปนอนก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy night routine แล้วก็ Q&A เล็กๆในคลิปนี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ อย่างที่บอกว่าจะได้มีกำลังใจในการ ถ่ายคลิป ตัดคลิปแล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนดูกันนะคะ บ๊ายบาย